ชอบมาก ดูสวยละมุนสไตล์ลูกคุณหนูสุดค่ะ สวยเป๊ะแบบไม่ต้องมาแต่งรูป พอมาแก้จมูกที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ ก่อนทำมาค่ะปัญหาจมูกก็คือเป็นคนที่มีจมูกงุ้มมีฮัมสูงมาก ก็คือแบบเหมือนจมูกแม่มดเลย แล้วก็ไม่มั่นใจมากๆค่ะ หลังจากนั้นจีน่าก็เลยไปร้อยไหมจมูกค่ะ พอร้อยไหมปุ๊บก็รู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ค่ะ ก็ยังมีปัญหาอยู่ เพราะว่าจมูกงุ้มกว่าเดิม แล้วก็มีแผลที่ปลายจมูกด้วยแบบไม่ตอบโจทย์เลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ มาทำจมูกที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ จีน่าทำเป็นเสริมจมูกแบบ open ค่ะ แล้วก็ปรับโครงสร้าง ยืดผนังกั้นจมูก แล้วก็จีน่าเนี่ยรองปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหูค่ะ ก็เลยเป็นปลายแบบไร้ซิลิโคนค่ะ happy สุดๆค่ะ ทุกวันนี้ก็คืองานเข้าเงินเข้ารัวๆเลยค่ะ เหมือนแบบเหมือนเปลี่ยนโหงวเฮ้งแล้วก็รับทรัพย์สุดๆค่ะ